พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวส อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ คือผู้ที่รู้จริงเบื้องลึกและเบื้องหลังของวงการตำรวจ ท่านเป็นคนตรง ซื่อสัตย์กับประชาชน กล้าพูดกล้าชน เพื่อดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม นำเสนอแต่ความจริงด้วยความเป็นกลาง ซึ่งบางคนอาจจะมองว่าท่านเข้าข้างบิ๊กโจ๊ก แต่จริงๆแล้วเปล่าเลย ท่านไม่เคยเข้าข้างใครนอกจากความถูกต้อง ซึ่งต่างกับหลายๆคนที่ออกมาวิเคราะห์เรื่องบิ๊กโจ๊กอย่างมีอคติ หรือมีอเจนดาแอบแฝง คิดแต่จะปกป้องพวกพ้องและองค์กร จนลืมนึกถึงความถูกต้อง และประโยชน์ส่วนรวม พยายามสื่อสารข้อมูลที่เบี่ยงเบนจากข้อเท็จจริง ทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจว่าความจริงคืออะไร เพราะมันชัดเจนอ่านเกมไม่ยาก ว่าสิ่งที่บิ๊กโจ๊กต้องเผชิญอยู่ในขณะนี้ มันคือแผนสกัดกั้นบิ๊กโจ๊กไม่ให้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนต่อไป ซึ่งทำกันเป็นขบวนการที่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้า และแบ่งงานกันทำอย่างเป็นระบบ ท่านเสรีได้ลำดับเหตุการณ์ให้เห็นชัดๆ ดังต่อไปนี้ครับ
ใช่ดีเพราะโจ๊กมันอยู่7 ปีเนี่ยโอ้ยตายไอ้นู่นนี่นี่อะไรมันก็ไม่ได้เป็นเลยดิ ใช่ไหมทุกคนไม่ได้เป็นเลยถ้าโจ๊กมันอยู่7 ปีอ่ะ
ยาวเลย
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นกลัวมึงไปคนเดียวเดี๋ยวไอ้นี่ก็เป็นเดี๋ยวปีหน้าไอ้นี่ก็เป็นปีต่อไปไอ้นี่ก็เป็นแล้วมันก็รวมหัวกันดิถึงต้องสะกิดแผลตั้งแต่เริ่มไอ้คดีนะที่เตาปูนนะ BNK ไอ้มาสเตอร์อะไรต่างๆนั่นนะต้องเริ่มตั้งแต่ตรงนั้นนั่นแหละ
ครับ เออ
เข้าใจไหม นะผมฟังคุณวัชรพลให้สัมภาษณ์ว่าตอนหลังจำได้ไหมว่ามีการนำสำนวนการสอบสวนเนี่ยส่งไปปปช
ใช่ครับ
ถูกไหมสุพิสาร
ถูกครับวันรุ่งขึ้น
ครับ
นะปปชก็ตรวจดูอันนี้คืนให้มึงอันนี้กูเอาไว้
ครับ
วัชรพลก็สัมภาษณ์เราไปฟังก็ดูดิ
ครับครับ
เขาบอกเขาตรวจดูสำนวนแล้วนะเขาก็เห็นว่าที่ตำรวจไปเสนอ นะเสนอศาลขอให้ออกหมายจับสุรเชษฐ์เนี่ยนะศาลเขาก็ถาม ว่าคดีนี้เป็นคดีนะ
เจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่
เจ้าพนักงานหรือเปล่าใช่ไหมเพราะ
ต้องไปปปชไหม
ไม่ใช่ถ้าเป็นคดีเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบต้องไปฟ้องศาลอาญาทุจริต
อ่าอ่า
ไม่ใช่ที่ศาลอาญา
ครับ
ตำรวจก็บอกไม่เกี่ยวนะเป็นเรื่องฟอกเงินเท่านั้นใช่ไหมศาลก็บันทึกไว้ใช่ไหมแล้วก็เลยอนุมัติออกหมายจับให้
อ่า ครับ
นะวัชรพลบอกเนี่ยตำรวจไปโกหกศาลนะ ใช่ไหมไม่งั้นศาลไม่ออกหมายจับให้ละทีนี้ถ้าเราคิดตามมาในฐานะที่ผมรู้เนี่ย
เออ
อ๋อมันไปโกหกศาลเพื่อให้ออกหมายจับเพื่ออะไร เพื่อจะได้มาสอบสวนดำเนินคดีใช่ไหมจะได้ตั้งกรรมการสอบสวนจะได้ให้มาออกจากราชการไว้ก่อนใช่ไหม
จะตั้งกรรมการ ให้ออก ครับ
ผลมันต่อเนื่องมาอย่างนี้นะ
อ๋อ
แล้วพอตั้งกรรมการให้ออกไว้ก่อนวันนี้เป็นไงรุ่งขึ้น ส่งสำนวนให้ปปชเลยเห็นไหม
ส่งตำรวจปปช ปปชก็ชี้ยึดไปเลย
เห็นไหมนี่ไอ้เจตนาไม่สุจริตนะ คนฟังต้องฟังให้เป็นเรื่องเป็นราวนะ
อ่า
ไอ้โจ๊กกับ ต่อศักดิ์เนี่ยถูกไปช่วยราชการที่ทำเนียบใช่ไหมเขาเลยตั้งกิจรักษาราชการแทน
ครับ ครับ
นะเดี๋ยวนี้ถ้าสอบสวนเสร็จส่ง ต่อศักดิ์ส่งโจ๊กกลับมาโจ๊กมันเบอร์หนึ่งใช่ไหม
เออ
ใช่ไหม
<laughs> ใช่อาวุโสอันดับหนึ่ง
เดี๋ยวพอกันยานี่จะแต่งตั้ง
ก็จ่อเลย
อ้าวไอ้กิจรัฐกูจะได้เป็นหรือเปล่าวะ
ครับ
ใช่ไหมชักไม่แน่ใจ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อไม่แน่ใจสมองก็คิดแล้วทำไมนี่ วันที่3 เมษาเห็นไหม
ครับ
กิจรัฐยังบอกต้องตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงก่อนเลย
สอบข้อเท็จจริงก่อน
อ่า
แล้ว15 วันผ่านมาวันที่18 เมษา
ครับ
ทำไมความคิดมันเปลี่ยนไปไม่สอบข้อเท็จจริงล่ะ
อ่า
กูเอาออกเลยเพราะถ้ากูออก กูได้ประโยชน์
แต่ตั้งกรรมการสอบวันนั้นวันเดียวกัน
ไม่ใช่ไอ้นี่
คนละวัน
วันที่18
จะตั้งกรรมการสืบสวนก่อน
ก่อน
อ่าอ๋อ
ไง นะแต่กูไม่ตั้ง
ไม่ตั้ง
ใช่ไหมกูตั้งกรรมการสอบเลยเพื่อสอบเพื่อจะอะไรจะได้ให้ออกจะได้การไว้ก่อน ใช่ไหมพอออกได้การใครได้ประโยชน์นะ
อ่า
หมดแล้วกูเบอร์หนึ่งด้วยกูรักษาราชการด้วยยังไงก็ต้องได้เป็นถูกไหมสุวิสารใช่ไหม อย่างผมเนี่ยนะ เป็นคนนอก
ครับ
ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับใครนะสุวิสารก็เหมือนกัน
ครับ
คนนอกไม่มีส่วนได้เสียจะพูดอะไรนะจะพยายามให้ข้อเท็จจริงที่ถูกต้องที่สุดนะ
ครับ
ไม่ใช่โง่แล้วเสือกมาแสดง ใช่ไหมผมเห็นเนี่ยหลายรายการเยอะแยะเลยนะไปเชิญใครก็ไม่รู้หนึ่งโง่
เออ
นะไม่เคยรู้
ใจเย็นๆใจเย็นๆเออ
นะ ไม่ได้เคยอยู่ในตำแหน่งอย่างผมไม่มีประสบการณ์อย่างผมเนี่ยอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้สุพิศาลก็ยังไม่มี
ครับ
ประสบการณ์ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
ใช่ไหม
ไม่ได้เป็นผบครับ <laughs>
ไม่ได้เป็นผบ. ไม่มีใช่ไหม
เออเออ
แล้วไอ้พวกนี้ที่แสดงเป็นอะไรกันนะมาแสดงแบบไม่รู้ได้ยิ่งบุคคลภายนอกที่ยิ่งไม่รู้ทนายทเนยอะไรก็ไม่รู้นะเลอะเทอะใช่ไหมหรือบางทีคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะอยู่ในกตลอย่างเงี้ยจริงๆนะมันไม่ควรจะออกมาพูดหรอก
เออ
ครับ
นะเพราะตัวเองต้องเป็นกลาง
เออ
จริงป่ะ เพราะฉะนั้นผมเนี่ยก็สู้ยุให้สู้นะ
เออ
ไม่งั้นไม่ชนะ